สวัสดีค่ะ เราจะบันทึกรายการค้าของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คือจ่ายหนี้ให้บริษัทรังสิตพลาซ่า จำกัดสำหรับ อินวอยซ์ ตามใบรับวางบิลนะคะ เลขที่อ้างอิง สามสามสองศูนย์ โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท บัญชีเลขที่นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งหกเก้าสามห้า ขีดสอง นะคะ เราจะมาที่เมนูหลักด้านซ้ายมือนะคะ เราจะมาที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็ไปที่ Workflow นะคะ แล้วก็ไปที่ใบเสร็จสินค้าหรือว่า พี ไอ นะคะ คลิกไปได้เลยค่ะ ใบเสร็จรับเงินซื้อก็จะขึ้นมาว่าสาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบเสร็จจากเจ้าหนี้นะคะ เราก็จะกดโอเคค่ะ เพราะเราจะใช้เล่มนี้ค่ะ พอเข้ามาก็ยังไม่มีรายละเอียดใดๆนะคะ ให้กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงตรงนี้เราจะยังไม่ใส่นะคะ ให้ระบบเป็นคนรันให้เองนะคะ เราจะไปใส่วันที่เลยนะคะ วันที่จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง ห้าแปด นะคะ ผู้ขายรหัสเราจำไม่ได้นะคะ เรากดจุดแล้วก็ Enter เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เราจะจ่ายให้กับบริษัทรังสิตพลาซ่านะคะ เราก็กดเลือกค่ะ ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทย เรากด yes ค่ะ มาที่ค้นใบวางบิลนะคะ ตรงนี้เป็น N เราจะเปลี่ยนเป็น Y นะคะเลขที่ภายในเราจำไม่ได้ก็กดจุดแล้วก็ enter นะคะ เราจะเห็นว่ามีหนึ่งรายการ แล้วก็คลิกถูกแล้วก็เลือกเลยนะคะ จะเห็นว่าข้อมูลครบแล้วก็โอเคเลยนะคะ จะเห็นว่าได้รายละเอียดมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วความเรียบร้อยของข้อมูลก็ครบถ้วน เราก็มาที่รายการจ่ายนะคะ คอลัมน์แรกเราก็ใส่จุดแล้ว enter นะคะ ประเภทเอกสารธนาคาร เราใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ ในที่นี้เราจะเลือก ซี ดับเบิลยู นะคะ เพราะว่าถอนโดยเช็ค เช็คจ่ายนะคะ กดเลือกได้เลยนะคะ เลขที่เช็คนะคะ คือ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะคะ แล้วก็กด Enter นะคะ วันที่เช็ค กับวันที่รับจ่ายเช็คเป็นวันเดียวกันนะคะ ส่วนวันที่เช็ค เราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้เป็นวันที่ สิบห้า เดือนกุมภานะคะ ก็คือ สิบห้า ศูนย์สอง ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Enter ลงมาได้เลยนะคะ มาที่สมุดบัญชีเงินฝากนะคะ เราก็จะใส่จุด แล้วก็ Enter นะคะ ในที่นี้จะมีออมทรัพย์กับกระแสรายวันนะคะ แต่เราจะเอาชื่อสมุดเงินฝากกระแสรายวันนะคะ กดเลือกเลยค่ะ ซึ่งจะตรงตามโจทย์คือ ถอนจากสมุดบัญชีเงินฝากคือ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหกเก้าสามห้าสอง นะคะ จะเป็นรหัสธนาคารเช็คคือ เค บี เอ เอ็น นะคะ กสิกรไทย คือข้อมูลครบแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรต่อกด เอฟ สิบ เลยนะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้ว เราไม่ได้บันทึกอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ให้เราไปที่แถบรายการ Invoice เลยนะคะ กลับมาที่รายการ Invoice เสร็จแล้วเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยได้เลยนะคะ รายการก็จะขึ้นลงบัญชีที่ Voucher เลขที่ พี ซี ห้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง วันที่ ยี่สิบห้า ศูนย์หนึ่งห้าแปด รหัสบัญชีก็คือ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง เจ้าหนี้การค้า จำนวนด้านเดบิตคือ เก้าหมื่นหกพันสามร้อย นะคะ ถัดมาคือเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชีนะคะ รหัสบัญชีคือ สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สี่ จำนวนด้านเครดิตคือ เก้าหมื่นหกพันสามร้อย ยอดรวมเท่ากันทั้งด้านเดบิตและเครดิต กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ระบบจะถามว่าพิมพ์ไหม เรา เราไม่พิมพ์นะคะ เพราะว่าเราได้จากเจ้าหนี้มาเรียบร้อยแล้ว เรากด no นะคะ มาหน้าจอนี้เราไม่ต้องการลงรายการอะไรเพิ่มแล้ว เรากด escape ออกนะคะ ระบบถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้ไหม ให้เราตอบ yes นะคะ กลับมาที่หน้านี้ก็จะได้เลขที่ภายในเลขที่อ้างอิงวันที่คือ ยี่สิบห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ผู้จำหน่ายก็คือบริษัทรังสิตพลาซ่า คือข้อมูลครบแล้วเราก็กด escape ออกได้เลยค่ะ แล้วก็กด cancel ได้เลยค่ะ รายการค้าของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ